เยอะจังต้องเลือกอ่านดนูคุณพ่อเป็นคนจีนเกิดในประเทศจีนเป็นกัมพาพระพ่อตั้งแต่อายุ8ปดขวบมีพี่สาวและพี่ชายอายุสิบสองขวบเป็นผู้ชายในบ้านก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวซึ่งมีแม่รูปร่างเล็กทำงานไม่ค่อยเป็นเป็นครอบครัวที่ยากจน คุณพ่อไม่ได้เรียนหนังสือเป็นเด็กเกเรเพื่อครอบครัวและเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวจึงมีการลักขโมยผลไม้บ้างมีการเล่นการพนันบ้างความมันอยู่ลําบากมากเมื่ออายุได้หยิบสามปีจึงได้มาเมืองไทยซึ่งขณะนั้นเมืองจีนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมอนิสต์ถ้าไม่หลีบบาคงต้องตายอยู่ที่เมืองจีนแน่เลยเพราะขณะนั้นทางเมืองจีนเด็กเกเรถแถวบ้านถูกทางบ้านเมืองยิงตายหลายคน สิ่งที่รีบลงกระเดื่อม,มาเมืองไทยเมื่อมาถึงเมืองไทยก็หางานทำจนกระทั่งได้พบคุณแม่แล้วก็แต่งงานมีลูกด้วยกันหาคนลูกชายสี่ลูกสาวหนึ่งคือผู้เขียนลูกชายก็ไปเป็นพระลูกชายลูกพระราปัจจุบันเป็นประธานสงฆ์อยู่ทีดงโครา ก่อนที่พระพี่ชายจะบวชก็ได้บอกทางบ้านแล้วว่าถ้าบวชแล้วจะไม่สึกคุณพ่อจึงไม่ยอมให้บวชขอคุณพ่อบวชอยู่หลายปีสุดท้ายจึงต้องยอมให้บวชแต่ก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่คุณพ่อเป็นคนจีนไม่ค่อยจะรู้เรื่องบุญสักเท่าไหร่ทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆใส่บาตรตามโอกาสบันเกิดบ้างเวลาชวนทำบุญกับทางวัดพระสรรมกายจะมีประโยคเด็ดคือ ทำบุญที่ไหนก็ได้บุญทำไมต้องมาทำที่วัดพระธรรมกายด้วยท่านเป็นคนตรัณนนีไปค่อยใช้ทรัพย์ใช้ละเสียดายทรัพย์มาวัดครั้งแรกก็มาอัญเชิญพระตรายคู่กับคุณแม่โดยลูกๆได้เชิญท่านเป็นเป็นประธานรองคือท่านกลับมาอัญเชิญตรายและกลับมาครั้งที่สองก็ วันบวชพระลูกชายคั้ที่สามากระถินสองหาสามเก้าระถิ่นแปปีคุณยายคุณพ่อป่วยหลายโรคคือโรคหัวใจไขบความดันสูงเบาหวานโรคายโรคปอดเสียชีวิตในวันที่ยีบสามพฤศจิกายน2540บุญที่ท่านได้ทำเองก่อนจะเสียชีวิตประมาณสองเดือนก็คือคุณแม่ได้ชวนให้ท่านสร้างองค์พระ ธรรมการไปจาตัวจะลึกชื่อให้ให้ปิดามาดาและพิจารติเสียชีวิตไปแล้วท่านก็เต็มใจทํานอกนั้นก็เป็นบุญองค์พระที่คนอื่นทําให้ท่านก็เป็นคำถามท่านละโลกแล้วไปอยู่ไหนบุญที่ผมทำกันไนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ได้ีท่านไม่รู้ท่านจะได้บุญแค่ไหนหลังจากท่านละโลกไปแล้วผมทำบุญโดยใช้ชื่อทําเป็นผู้บริจาคท่านจะได้บุญขนาดไหน ท่านเป็นคนจีนอุทิศบุญไปให้ท่านละโลกแล้วท่านอนุโมทนาบุญไปหรือเปล่าทำไมท่านป่วยเป็นโรคหลายโรคแล้วอยู่หลายปีโอ้ยเยอะแยะเลยบุญจากการบวชพระลูกชายทั้งๆท,ท,ที่ท่านไม่ได้เต็มใจนักจะได้บุญขนาดไหนคุณธรรมกรตัญญูช่วยท่านได้มากน้อยเพียงใดอ่ะเราก็มาฝันได้ฝันกันเลยท่านป่วย หลายโรคนะจ๊ะโรคหืดไอ้ยโรคหัวใจไตปอดเบา,วาหวานความดันอันนี้ก็เป็นทั้งกรรมอดีตกับการปัจจุบันเนี่ยทำคล้ายๆกันทั้งพบในอดีตกับพบในปัจจุบันคือมีนิสัยที่ไม่เคยยอมคนๆน,นิสัยเกเรชอบชกต่อยแล้วก็ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ค่ากินบ้างใช้งานทำไร่ทำนาอะไรต่างๆเหล่านั้นจนสัตว์นี่เหนื่อยแต่ก็ไม่ยอมไม่สัตว์ที่พักผ่อนแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดูอะไรอย่างดีทั้งกรรมปัจจุบันกับกรรมอดีตมันมาผสมกันจึงทำให้เป็นโลกหลายๆโรคแล้วก็ตอนก่อนตายนะ ท่านเห็นภาพปนไปกันไปหมดเลยกรรมนิมิตกับคตินิมิตก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเลยไปยม,มโลกเมื่อไปถึงยม,มโลกก็มีทั้งบุญทั้งบาปบุญก็มีความกระตันยกูกตวิธีบุญสร้างพระเองแล้วก็บุญที่ ลูกๆชวนท่านมาทำบุญทำให้ท่านก็เลยได้พ้นจากยมโลกไปเป็นบริวารของยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกาตอนตายใหม่ๆนะจ๊ะตอนใหม่ๆตอนตายใหม่ๆนะไปอยู่ที่ตรงนั้นคือไปยมโลกพอดูภาพบุญภาพบาปแล้วเนี่ย อาบุญในอย่างแรงอยู่เพราะทําถูกจุดของบุญจึงพยุงไว้ไม่ให้ท่านไปอบายให้มาสุคติแต่วันนิสยัยของท่านไม่ค่อยยอมใครหงิิดจุนเฉียวชอบลุอยอย่างนั้นแหละจึงมาอยู่ในทีมที่ชอบลุยเหมือนกัน<อ>คือพวกยักษ์ชั้นจตุแต่ต่อมาหลังจากได้ไปเป็นบริวารคือไปอยู่อาศัยมารก็อยู่เพราะท่าน อนุโมทนาบุญก็บไปเป็นอะไรเ็นไ,ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่แต่ให้ทำก็ทำแล้วใครทำให้ก็เอาแต่ก็ไม่รู้เอาไงเนี่ยก็ขัดใจลูกๆก็เลยไปเป็นบริวารเตาอ,อมาได้รับบุญทุกบุญจากผู้ที่มีชีวิตอยู่่ยพระลูกชายที่บวชให้แล้วก็ลูกแล้วก็แม่ ทำบุญอุทิศส,ส่วกสนกุศลไปให้ก็เลยมีวิมานเป็นของตนเองแต่เป็นวิมานเงินปนทองต่ตอนช่วงนี้ค่อยมีความสุขสบายขึ้นเป็นอิสระมีวิมานเงินปนทองนะจ๊ะจะมีหน้าที่อยู่นะจ๊ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะหน,หน้าที่ของด้านนะ เพราะว่าก็เพิ่งตายได้ไม่นานเั่ไไหร่ถึงหลายปีแต่ก็แวบเดียวเ <Okay. S 2> นี่ยสิ้นตั้งแต่เมื่อ,อไหร่สี่ศูนย์ครับเดี๋ย <Okay. S 2> วยังไม่ได้ทําอะไรตอนนี้หลังจากไปเป็นบริวารกัแล้วก็เพิ่งม,มีวิมานของตัวเนี่ย <Okay. S 2> ภายในหนึ่งปีของสวรรค์ชั้นเจตุก็จะจะแบ่งเป็นสามระยะ เดือนแรกก็จะสเสวยสุขในวิมานที่เป็นของตัวเอง,เองถ้ามีครอบครัวก็ก็ここอยู่กับครอบครัวบริวารได้รับความสะดวกสบายอะไรกันไปมีครอบมีครัว,รวบริโภคการการมาสุปการ,รทิศอีกสามเดือนคือหกเดือนแล้วก็อีกสาเดือน ามเดือนนี้จะต้องไปรับใช้ท้าเวสวรรณ์เา oh. แต่ก็ไม่ได้กล้ชิดลงนะ <Okay. S 2> อยู่ห่างๆเพราะว่าบุญยังน้อย <Okay. S 2> จะไปใกล้ไม่ได้อยู่ไปปลายแถวแหลร <Okay. S 2> อีกสามเดือนต้องไป,ไปรับเวรในยมโลก oh. พอไปยมโลกแล้วเจ้าหน้าที่ในยมโลกเขาจะไปจัดสรรหน้าที่ ไปทำหน้าที่ไปเอาตัวผู้ตายใหม่ๆมาหรือลงไปลุยในหลุมนั่นละจำกันได้ไปแลบชุดรกระชากลากตัวโยนลงไปจะไปทำอะไรในนั้นกระทำกันไปลงทันก็แล้วแต่ว่าเจ้าาที่ที่เป็นหัวหน้าเขาจะจัดสรรยังไงตามกำลังบุญบาปที่ตัวได้กกระทำเอาไว้นี่คือกิจที่จะต้องทำ ตอนที่เป็นยักษ์เป็นกลุมพัน์อยู่ในเส้นทางสายนี่เนี่ยเพราะฉะนั้นใครสมัครใจเป็นอย่างนี้มึงเนี่ยไม่มีกระดหกเดือนนี่มวนอิลีดีลิเจียนสามเดือนก็ไปคอยรับใช้อีกสามเดือนไปลุยไม่อมันก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะสะวรรค์มง ยม,มโลกบางผาาพืนมนุษย์บางไอ้ตอนไปเอามนุษย์มาเนี่ยเขามีกิจของเขาอยู่นะหน <S S 1> ึ่งปีของสวรรค์ชั้นจัตุนะห้าสิบปีในเมืองมนุษย์เทากวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นจตุหนึ่งปีชั้นจตุก็คูนเข้าไปสามร้อยหกสิบห้าวันคูณเข้าไปเท่าไรก็แค่นั้นแหละแล้วก็แบ่งเป็นสามช่วงหกเดือนสามเดือนสามเดือนหกสามสาม จำ,จำได้ไหมจ๊ะจำได้อืจำได้เน่ะเพราะฉะนั้นน่ยพระลูกชายลูกพระราษเนี่ยถ้าคิดถึงโยมพ่อคิดแลกก็ต้องไปให้ถึงจึงจะเรียกว่าคิดถึงแต่ว่าว่าจะไปผูกคอตายแล้วไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นเน่ย <c oughs> ไม่ถูกหลักวิชามันต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็ฝันได้ฝันให้เป็นนั่นแหละจึงจะไปจับมือถือแขนพูดคุยกับท่านได้